ปภาพิศานะคะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และครูรู้ทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ ปภาพิศา มงคลธนาวุฒิ เป็นนักศึกษาวิชชาราม อริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่ง หลักสูตรเจ็ดปี และหลักสูตรหกเดือน วันนี้จะมาส่งการบ้าน เอ่อ เรื่องการใช้ยาเก้าเม็ด จาก เอ่อ การปฏิบัติ แล้วก็ได้ได้ผลค่ะ คือก่อนหน้าที่จะเข้ามาแพทย์วิถีธรรม เอ่อ ตัวเองก็จะมีโรคอีก อย่างหนึ่งก็คือ ปวดต้นคอ แล้วก็จะใช้ชีวิตลำบากมาก คือ คอมันเหมือนเวลาเรายืน หรือไม่ก็อิริยาบถเราเนี่ย เราจะปวดร้าวมาก ตอนนั้นก็จะไปอาศัยทานยา เป็นยาคลายกล้ามเนื้อ ทีนี้ เอ่อ ลูกๆบอกว่าแม่ต้องไปตรวจแล้ว เพราะว่ามันจะมีปัญหา <coughs> พอหลังจากที่ เอ่อ ไปตรวจ เอ่อ หมอ กระดูกอะค่ะ ก็เขาก็บอกว่า เอ่อ เป็น ภาวะกระดูกเสื่อม กระดูกข้อที่หก ข้อที่เจ็ด เสื่อมต้องผ่าตัดใช่ไหมคะ พอได้ยินผ่าตัดก็รู้สึกกลัว ก็เลยบอกหมอว่ามีวิธีอื่นอีกไหม หมอบอกว่าก็คือจะต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อยาไปเรื่อยๆ ทีนี้วันนั้นเนี่ยหมอก็จ่ายยามาสามตัว ก็คือมียาคลายกล้ามเนื้อตัวหนึ่ง ยาแก้ปวดชนิดแรงตัวหนึ่ง แล้วก็ยานอนหลับ พอได้ยามาเนี่ย ค่ายาก็ก็แพงพอสมควร พอได้ยามา ก็ไม่กล้าทานยานะคะ เพราะว่าตัวเองมีโรคอีกโรคหนึ่งก็คือเป็นไทรอยด์ ก็ไม่ทานยาเลย ก็เลยหาวิธีอื่นก็คือ เอ่อ ไป หาสถานที่นวด แผนไทยให้เขาช่วยนวด เอ่อ คอเรา พอรู้สึกพอ พอไปนวดแล้วมันก็ดีได้แค่วันสองวัน พอกลับมา เอ่อ หลังจากได้ มันก็อาการก็กลับมาเป็นอีก คือมันจะปวดร้าวต้นคอมากใช่ไหมคะ ทีนี้พอหลังจากที่ได้เข้ามาในแพทย์วิถีธรรม แล้วก็ได้เรียนรู้การใช้ยาเม็ดที่หก ก็คือการทำโยคะของท่านอาจารย์ ก็เริ่มจะรู้ว่าวิธีการที่เราจะต้องปฏิบัติเนี่ยทำอย่างไรนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือแรกๆอาจจะแบบ เอ่อ มัน มัน มันยากนิดนึง พอทำทุกวันทุกวันเนี่ย มัน มันแปลกมากตรงที่ว่าอาการปวดต้นคอของเราเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันหายไปได้ไง ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าถ้าเกิดมีความเครียดบ่าตึง เอ่อ อันนั้น อันนั้นก็เป็นปกติธรรมดา แต่ว่าการใช้ชีวิตจาก เอ่อ อิริยาบถต่างๆ ที่เคย ปวดต้นคอนะคะ รู้สึกว่ามันหายไป เอ่อ แบบทึ่งมาก แล้วก็ไปคิดย้อนอีกว่าวันนั้นถ้าเราเชื่อหมอเนี่ย หมอบอกว่า เอ่อ คุณต้องมาผ่าตัด เพราะว่า เอ่อ กระดูกคอข้อที่หกที่เจ็ดเนี่ยคุณเสื่อมต่อไปคุณจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ กระดูก ก็ ก็คิดในใจว่าเรา เราไม่ เรา เราไม่เชื่อหมออยู่แล้ว พอหลังจากนั้นเนี่ยได้ใช้ยาเม็ดที่หก แล้วก็ใช้ยาเก้าเม็ดของท่านอาจารย์นะคะ คือสุขภาพกาย สุขภาพใจก็ดีขึ้นมา เอ่อ เรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่า เอ่อ เราเนี่ยเป็นหมอดูแลตัวเราเอง ก็คิดว่า เอ่อ ยาเก้าเม็ดของท่านอาจารย์เนี่ยค่ะ วิเศษที่สุดนะคะ เอ่อ กราบขอบพระคุณ เอ่อ ท่านอาจารย์นะคะ ที่ ที่ได้มี เอ่อ ธรรมะดีๆ แล้วก็การรักษาโรค เอ่อ เป็นหมอดูแลตัวเอง แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์นิดหน่อยนะคะ ที่ เอ่อ แนะนำ เอ่อ ให้เข้ามาอยู่ใน เอ่อ แพทย์วิถีธรรมค่ะ ขอบพระคุณหมู่มิตรดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ
ค่ะ เวลาหนึ่งปีนะคะ พี่พี่นิปภาพิสาเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ ทรงผมก็เปลี่ยนด้วยค่ะป้าบุตร
จะเอาไว้สั้นกว่านี้ที่ร้าน ร้านเพื่อนนะคะ เขาบอกเอาไม่
<laughs>
ไม่ตัดให้สั้นกว่านี้ <laughs> ก็เลย อ่ะ อ่ะ งั้นเอา เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆ
ค่ะ นี่ ชีวิตเปลี่ยนนะ ทรงผมก็เปลี่ยนนะคะ จิตใจเปลี่ยนค่ะ ร่างกายก็เปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับ ที่ได้มีโอกาสมาอยู่กับหมู่มิตรดีนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนแถวหน้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ พี่น้องท่านใดจะเสริมเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะ ก็ <coughs> อยากจะบอกว่าอยากจะบอกคุณนิว่าพี่เองน่ะ แต่ก่อนก็ก็เป็นนะคะ คอเนี่ยค่ะ เอี้ยวไม่ได้เลย ถ้าจะเอี้ยวนี่ต้องไปทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีปัญหากับการทำงานมากเลย เพราะว่าอยู่ห้องผ่าตัดแล้ว แล้วเวลาเข้าเคสเราต้องใส่เสื้อกาว แล้วก็เพื่อนเป็นคนใส่ให้ แล้วมันจะมีขั้นตอนว่าเราต้อง เราต้องเอื้อมมือไปเอาเอ่อเอา เชือกมาผูกเนี่ย ทีนี้เราหันไม่ได้ พอเราหันทั้งตัวก็ไม่ได้อีกหันทั้งตัวมันก็จะคอนทามิเนต มันมันจะมันจะไม่สะอาดอะค่ะ มันจะมันจะไม่ได้ ก็เลยเพื่อนก็บอกว่า เนี่ยไม่ชอบเลยใส่ ใส่เสื้อให้พี่โสภาเนี่ย มีปัญหาทุกทีเลย เอี้ยวก็ไม่เอี้ยว <laughs> ไม่ยอมเอี้ยวตัว ไม่ยอมไม่ยอมเอี้ยวคอมา เอี้ยวไม่ได้เลยนะคะ คือ คือถ้าไปต้องไปทั้งตัวเลยมันแข็งไปหมดอะค่ะ แล้วก็ยาก็กินจนไม่รู้จะกินยังไง สุดท้ายพอพอ มาเก้าเม็ดนี่แหละค่ะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองทำวิบากมาเยอะ อันนี้ต้องชดใช้ ตอนทานปลา ทาน ทาน ทานไก่อะไรเนี่ยก็ทำบาป ทำบาปกับ อื้อหือ ทำปลานี่ โอ้โห เยอะมากเลย ก็ ก็ยังต้องรับอยู่ ตอนนี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันยังมีอยู่ ขออโหสิกรรมอยู่ทุกวันทุกคืนที่นึกได้อะค่ะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาพี่นิค่ะ เดี๋ยวเรามาหาอ่า มาดูพี่รวมกำลัง